อ่ะครับโอเคครับเรามาเยี่ยมแลบอาจารย์บุรพัฒน์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ ครับ
ก็แลบเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสังเคราะห์พวก inorganic catalyst นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวเร่งปฏิกิริยาเชิงแสง
ครับ ครับ
แต่ว่างานที่ที่เด็กกำลังทำวันนี้เผอิญมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ ทำใน ในปกติแล้ว catalyst เราจะไว้สำหรับเป็นพวกสังเคราะห์สารที่มีมูลค่า เพิ่มขึ้นเนาะอย่างเช่นเราเปลี่ยนโทลูอีนเป็นเบนซาลดีไฮด์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอดีว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่ห้องแลบเราก็กำลังพยายามทำอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ใส่แว่นนิดนึงเพราะว่าไฟมันค่อน
ครับ อืม ฮะ ทำไมต้องใส่แว่นด้วยล่ะฮะ
ไฟเพราะว่าไฟมันค่อนข้างที่จะแสบตานิดนึงเราก็จะต้องให้เด็กใช่ protect ไว้
อ่าป้องกันป้องกันสายตาอ่าฮะ
ค่ะก็ก็งานงานนี้ค่ะจะเป็นอีกงานหนึ่งซึ่งที่ห้องแลบเราทำอย่างที่บอกไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคืองานแรกเราจะเป็นอ่าสังเคราะห์ inorganic photocat เนาะเพื่อสำหรับการเพิ่มมูลค่าสารอินทรีย์แต่งานนี้ค่ะจะเป็นอีกงานหนึ่งที่ห้องแลบเรากำลังเริ่มทำซึ่งก็คือจะเป็นงาน catalyst charging นั่นก็คือเราพยายามที่จะให้ catalyst เนี่ยถูกชาร์จด้วยแสง visible หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือ sunlight เนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
เราพบว่าปัญหาของตัวเร่งปฏิกิริยาเชิงแสงก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีแสงในการเร่งปฏิกิริยามันก็จะทำงานไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะเป็นงานที่พัฒนา
อืม
catalyst เพื่อให้ชาร์จเอาพลังงานแสงเก็บไว้พอในช่วง dark หรือช่วงที่ไม่มีแสงก็ยังสามารถที่จะเร่งปฏิกิริยาต่อได้อะไรเงี้ย
หมายความว่าเก็บพลังงานไว้
ใช่ค่ะเก็บพลังงานแสงไว้ในรูปของอิเล็กตรอนหรือในรูปของโฮก็แล้วแต่
อ่า
แล้วก็ช่วงที่เป็น dark อะค่ะเราก็จะเอาอิเล็กตรอนที่เก็บไว้เนี่ยเอาออกมาใช้งานสำหรับปฏิกิริยา reduction หรือหรือถ้าโฮก็เป็นปฏิกิริยา
โอ้โหสุดยอด ครับ
oxidation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็กำลังพยายามพัฒนาอยู่ยังไม่ได้ถึงขั้น success ขนาดนั้นเพราะว่างานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่ได้รับทุนจาก
ฮะ
ทุนรุ่นกลางของวชเนาะ
ฮะ
ที่บอกว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นเพราะว่า พอพอช่วง dark อะค่ะประสิทธิภาพของการเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกใช้ปฏิกิริยาที่มันค่อนข้างยากหรือปฏิกิริยาที่ต้องการอย่างเช่นถ้าเป็น
อืม
reduction เนาะต้องการอิเล็กตรอนจำนวนเยอะหรือว่ามีขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงหลาย step เนี่ย
อืม
มันก็จะ convert สารตั้งต้นเรายากนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
yield มันก็ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังพยายามพัฒนาให้ศักยภาพในช่วง dark เนี่ยมันดีขึ้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะงานนี้มันก็จะเป็นงานที่ที่เอ่อ challenge กว่างานเดิมๆที่ที่เคยที่เคยทำมาเพราะว่างานเดิมก็จะเป็นการพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาไปเพื่อที่จะให้สามารถเร่งปฏิกิริยาแล้วแต่ว่าเราสนใจ reduction หรือ oxidation ของสารอินทรีย์อะไรอย่างนี้เนาะแต่ในกรณีงานนี้ข้อจำกัดมันก็จะมากขึ้นเพราะว่าไม่ใช่ทุกวัสดุที่ที่เราสามารถเลือกมาใช้ได้แล้วแถมไม่พอ
ครับ
อ่าบางวัสดุมันก็ค่อนข้างที่จะ เก็บอิเล็กตรอนไม่ค่อยดี <laughs> ว่างั้นเถอะหรือบางครั้งมัน
อือฮึ
release อิเล็กตรอนเร็วเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันศักยภาพมันก็มันก็ไม่ได้สามารถที่จะเร่งปฏิกิริยาตลอด
อือฮึ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อย่างสมมติว่าช่วงกลางวันเงี้ยเราชาร์จ under sunlight ไว้เนาะ พอช่วงอพอช่วงเย็นไม่มีแสงละ แล้วเราปล่อยให้มันเร่งปฏิกิริยาต่อไปเนี่ย บางครั้งปฏิกิริยามันสิ้นสุดภายในแบบ สามสิบ นาที แล้วมันไม่ convert ต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ก็ยังมีปัญหาอยู่อีกหลายอันก็ก็เด็กๆก็พยายามช่วยแก้ปัญหาอยู่ประมาณนั้นค่ะ
ฮะ โอเค
แล้วก็หลักๆของเราเนื่องเนื่องจากว่าเรา สนใจไปที่การ convert สารตั้งต้นให้เป็นสารตั้งต้นอินทรีย์ให้มันมีมูลค่ามากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ของเราก็จะเน้นไปทางพวกใช้
ครับ
จี ซี เอช พี แอล ซี หรือพวก characterization ของ inorganic material ธรรมดาทั่วไป เอ็กซ์ อาร์ ดี เอ็กซ์ พี เอส อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ โอเคถ้าเกิดสนใจอยากจะร่วมงานกับอาจารย์หรือมาใช้
ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
ความเชี่ยวชาญของอาจารย์ติดต่อยังไงครับติดต่อยังไง
สามารถที่จะอีเมลมาได้หรือว่าถ้ามี contact ไลน์ก็ก็ไลน์มาก็ได้ส่วนตัวใช่ได้เพราะว่า
ไลน์เลยเหรอ หรือหรือไม่ก็ติดต่อที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโอเคครับ
ได้อย่างนั้นก็ได้ใช่ค่ะ หรือถ้าถ้าอีเมลมาก็จะตอบได้ได้ได้เร็วกว่าหรือไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะโอเค
โอเค
<laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เอาตรงๆก็คือจริงๆก็ก็ก็อยากจะมี
โอเค
collaboration ถ้าใครสนใจที่จะมาร่วม suffer ด้วยกัน <laughs> ก็ไม่ใช่ suffer ร่วมพัฒนาวัสดุด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะเอาจริงๆก็คือมันปัญหาที่เราพบก็คือหลากหลายวัสดุที่มันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพดีในการ
โอเคครับ ครับครับ
convert สารตั้งต้นหมายถึงทำปฏิกิริยาอินทรีย์ของเราอะเนาะ
นะฮะ
แล้วมันก็บางวัสดุก็มีข้อจำกัดในเรื่องความเสถียรต่อแสงค่อนข้างเยอะถึงแม้จะ active มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังยังมีหลายๆ aspect ที่อยากจะได้ experience หรือว่าอยากจะได้ expertise ของอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาช่วยมาช่วยกันพัฒนาประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับงั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์บุรพัฒน์มากครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ